สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Warzone วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ใหม่คืออีเวนต์นี้ ไม่ใช่ เนี่ย COD ตูนเนี่ย มีทั้งหมดกี่ quest 1 2 3 4 5 6 7 quest 7 quest นะ มา แต่ผมจะบอก คร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยว VO มีท้ายคลิปให้ดูว่าจะทำยังไง บอกคร่าวๆก่อนเลยนะ มาดูที่อีเวนต์ครับ เข้าที่อีเวนต์ CD ตูน อันแรก อันที่หนึ่งนะ อันที่หนึ่งมันให้เราเก็บ quest Search and Destroy ใน map ครับ ที่มันเป็นเก็บ quest แล้วก็ไปวางระเบิดที่ shop อ่ะ อันนั้นนะ อันที่สองก็คือ เราเปิดกล่องสุ่ม แนะนำให้เป็นโหมด puzzle นะครับเป็นกล่องสุ่มเปิดออกมามันจะเป็นกล่องสีม่วง เนี่ยมัน killstreak กล่องสีม่วง ไอ ที่เรียก care package killstreak เนี่ย เดี๋ยวผมจะมีรูปท้ายคลิปให้ดูว่าเราเปิดกล่องมาเป็นกล่องสีม่วงแล้วเราปาแล้วเราก็เก็บสุ่มว่าของในนั้นมีอะไรอ่ะกล่องสีม่วงนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปมีรูปให้ดูครับว่า กล่องสีม่วงเป็นแบบไหน อันนี้ให้เราไปเปิดกล่อง ใน downtown ที่เป็นตึกสูง ใช่ตึกสูงนะครับตึกสูงตึกใหญ่ล่าสุดเดี๋ยวผมไปให้ดูอันนี้เดี๋ยวไปให้ดู อันที่สามนะอันที่สามนะ แค่เราไปเปิดกล่องครับไปเปิดกล่องเฉยๆ อันนี้3 kill คือ เป็นปืน drop ครับเป็นปืน drop เป็นปืนของ killstreak ใน map จะ drop แนะนำให้ไปเก็บโหมด puzzle นะครับ puzzle เปิดกล่องแล้วสุ่มมามันเป็นปืนพกสีทอง ใช่เป็นปืนของ killstreak เดี๋ยวมีรูปให้ดูครับท้ายคลิปอันนี้เราเก็บมาแล้วก็ไปยิง3 kill ครับแค่นั้นเอง อันนี้ให้เราไปเล่นโหมด Warzone นี่ Warzone โหมดนี้ผมพาไป ดูนี่ นี่ฮะเนี่ยเราเล่นเนี่ย เราเล่น Warzone โหมดนี้3 map ครับ3 map แค่นั้นแหละ ต่อนะต่อ อันนี้ให้เราไปโดด ลอดตึกตรง downtown ครับเดี๋ยวผมไปให้ดูอันนี้เดี๋ยวไปให้ดูเลย <laughs> แค่โดดลอดไปเฉยๆครับ ตรงตึก downtown ตึกใหญ่ล่าสุดมันจะมีช่องตรงกลางเนี่ยช่องตรงกลางให้เราโดดลอดผ่านไปเลยครับแค่นั้นเลยครับก็ผ่านแล้ว สุดท้ายก็คือให้เราขับรถชนครับชนศัตรู15 คิวง่ายๆเลยมา เดี๋ยวไปดูนี่ก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวไปดู ตรงตึกก่อนเนี่ยเปิดกล่องแล้วโดดตรงตึก downtown นะแล้วเดี๋ยวจะ มาครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะมาทำ quest ที่ว่าต้องโดดลอดตึกตรง downtown นะ downtown ตึกไหนคือตึกนี้ครับนี่ตึกนี้เราแค่โดดลอดไปครับ แล้วเราก็มาเปิดกล่องในตึกนี้10กล่องแค่นี้นะครับ จบ2 quest เลยนะ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมมันมีช่องอยู่ตรงกลางเนี่ย ช่องอยู่ตรงกลาง โดดลอดไปนะครับดูแค่โดดลอดผ่านไปแค่นี้นี่ โดดลอดผ่านเลยนะไม่ต้องลงนะไม่ต้องลงนะ คุณลอดผ่านเลยเนี่ยครับเนี่ยลอดผ่านแค่นี้ครับก็จบ quest แล้วแล้วคุณก็ลงมาเปิดกล่องอันนี้10กล่องได้เท่าได้2 quest แล้ว โอเคนะ แค่นี้นะครับง่ายๆ2 quest quest นี้ เดี๋ยวไปดูว่าไปดูต่อกันว่า ไอ้กล่องม่วงแล้วปืน cannon ทองอ่ะมันตรงไหนเดี๋ยวดูต่อไปเลย
เลยเดี๋ยวผมดึงรอไปนี่
อันนี้ครับ อันนี้เป็น quest Search and Destroy นะครับเนี่ย
ลงเก็บเลย <laughs>
Search and Destroy ที่เราก็มาเก็บ
ไอ้ลุงฟังก็ได้เพราะว่าอันนี้มันเป็นคลิปว่าระเบิด
quest ครับเนี่ย มาเก็บ quest เนี่ยเห็นไหมคุณดู
อีเวนต์อ่ะ เก็บไปอีเวนต์ลุงไม่เก็บวะ
เก็บ quest ปุ๊บเนี่ย แล้วก็ไปกดวางระเบิดที่
ฮะ
shop ครับ quest นี้นะ นี่คือ quest นี้นะ นี่
ทุกคนทุกคนทุกคน
อันนี้ครับ อันนี้เป็นปืน killstreak สีทองครับ เดี๋ยวดูนะ คุณดูนะ คุณไปเปิดกล่องก็ได้หรือเนี่ย อันนี้ผมยิงมาจากในศพนี่เห็นไหมเนี่ยปืนแบบเนี้ย
อ้าวคุณได้ปืนนี่มาแล้ว
เนี่ยมันเป็นปืนพกเนี่ย killstreak ครับ
ไอ้ปืนยิงไงวะเนี่ย
คุณก็เอาไปยิงครับ เอาไปยิง3ศพแล้วมาดูต่อครับนี่กล่องม่วงเนี่ยเปิดสุ่มมาเนี่ยเห็นไหม คุณดูเดี๋ยวคุณดูผมปา
ไอ้เหี้ยได้สไนคู่
เนี่ย air package สีม่วงที่กล่องม่วงที่ผมบอกเนี่ยปาไป
มาแล้วได้กล่องแล้ววัด ได้กล่องแล้วกว่าจะได้แต่ละกล่อง
อันนี้ครับ นี่คือกล่องม่วงที่ผมบอก
ฮะเดี๋ยวกล่องที่สาม
นะ มันสุ่มครับสุ่มตาม
กล่องก่อนแล้วเนี่ย
map ก็เปิดไปก็เจอ เนี่ยแล้วเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมโอเคนะครับเนี่ยง่ายๆเลย
เฮ้ยมีคนตรงไหนมั้ยน่ะ
ถ้า quest ไหนไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามไว้เลยครับเดี๋ยวผมมาตอบ ถ้าคลิปนี้ไม่อยู่กับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตามด้วยครับขอบคุณครับ